อ่ามาเยือนหอดูดาวของจังหวัดสงขลานะครับอ่าตอนนี้ก็ ดูเลยนะครับนักท่องเที่ยว ได้ไปเที่ยวครับผมก็ให้ท่านผู้ชมได้ดู หอดูดาวนะครับไปดูเลยครับ อ่าบริเวณ นี่ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นหอดูดาวของ จังหวัดสงขลานะครับอืม หอดูดาวของจังหวัดสงขลานะครับ อืมสวยไหมครับสวยไหมครับ ใครที่ไม่เคยมามาได้นะครับหอดูดาว จังหวัด นี่ผมถ่ายให้ดูไปเลย ไม่ได้พาไม้กันสั่นมาด้วยครับโอ้โห ผมยังไม่เคยมาเลยนะครับที่นี่ ยังไม่เคยมาเลยนะครับ หอดูดาวของจังหวัดสงขลานะครับอืมนี่ผม ขึ้นมาครั้งแรกเลยครับโอ้ยพานัก นักท่องเที่ยวชาวมาเลมานะครับ เขาจะมีกงมีกล้องอะไรให้ดูครับเนี่ยคือกล้องดู ดูเมืองครับ เขาจะมีกล้องไว้ดูเมืองนะครับ อ่าเนี่ยกล้องกล้องไว้ดูเมืองครับ ต้องมาตอนค่ำๆนะครับผมว่าสวยนะครับค่ำๆอ่ะเออ ผมว่าน่าจะสวยนะครับค่ำๆอ่ะ อืม นี่คือหอดูดาวของจังหวัดสงขลานะครับ ไม่ได้พาไม้กันสั่นมาด้วย <laughs> ทุลักทุเลหน่อยครับภาพค่อนข้างจะสั่นหน่อยนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมพาขึ้นไปรอบๆดีกว่าครับไปทางนี้ดีกว่าครับ นี่ เห็นหรือเปล่า <coughs> ลมลื่นมากเลยครับโอ้โหดอก เขาเรียกดอกอะไรแล้ว สีเหลืองๆนะครับอืม ดูดาวจังหวัดสงขลาเดี๋ยวผมเดินหานักท่องเที่ยวก่อนต้อง ดีๆนะครับ หานักท่องเที่ยวก่อนครับ หอดูดาวจังหวัดสงขลา เขาจะมีประติมากรรม เอ่อตามกำแพงด้วยนะครับตอนนี้ <laughs> เป็นไงเป็นไง นี่ ผมถ่ายชมเลยผม ถ่ายชมเลย หอดูดาวจังหวัดสงขลาเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ พาขึ้นไปข้างบนครับ เนี่ยจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับอ่าเห็นไหม เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ยผมก็พานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับมา อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อืม ผมไม่เคยขึ้นมาเลยครับที่นี่ ขนาดอยู่ เออ เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะเป็น ทางขึ้นนะครับทางขึ้นทางขึ้นไปดูดาวครับทางขึ้นไปดูดาว อ๋อเขาปิดครับเขาปิด เขาน่าจะให้ขึ้นตอนค่ำๆนะครับ อืม เขาปิดเขาน่าจะให้ขึ้นตอนค่ำๆนะครับ เนี่ยทางขึ้นขึ้นไปดูดาวครับ อืม นี่ก็จะเป็นบริเวณหอดูดาวครับ มีทุกมุมครับให้ดู อ่ามีทุกมุมครับให้ดู เห็นตัวเมืองสงขลาเลยครับ ฝั่งตำบลเขารูปช้างครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ยให้ดูหอดูดาวเลยครับ ตอนนี้ MR.ZOOZOO พานักท่องเที่ยวมานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับ มาเป็นครอบครัว เนี่ยเขาจะให้เขาจะมีเอ่อ ให้ดูดาวตรงนี้ นี่เออไม่ใช่ครับนี่กล้องวงจรปิดครับ <laughs> นี่ก็จะมีให้ นี่เขาจะเปิดครับจะเปิดแล้วไว้ให้ดูดาวตอนกลางคืนนะครับ อ่าผมแนะนำให้มาตอนกลางคืนดีกว่านะครับ นี่ครับเปิดได้ไหมไม่รู้ อ๋อจะเป็นเอ่อ ห้องครับจะเป็นห้อง อืม เป็นห้องไว้ดู นี่ครับเดี๋ยวผมพาเดินไปรอบๆครับ ระหว่างนักท่องเที่ยวเขาเที่ยวอยู่นะครับผม ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อืม นี่จะเป็นมุมครับเดินลอดสะพานเลยเดินเป็นสวยนะครับอืม กลางวันซื้อครีมกันแดดมาก็ได้ครับร้อนครับอืม ร้อนนะครับ เนี่ยพาไปเลยครับ เดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปเลยครับ MR.ZOOZOO ไม่รู้เขาปิดหรือเปล่าครับ อ๋อ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ให้ดูดาวนะครับอืม นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ดูดาวนะครับ อืม เนี่ยก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ของหอดูดาวจังหวัดสงขลานะครับโอ้ยมี รูปคนไปเหยียบดวงจันทร์ด้วยครับ อืม จะเป็นแบบนี้ครับ
นี่ไปคือในเมตตาฮะ
นี่ก็จะมี รูปดาวรูป ให้ดูไปเลยครับ ผมยังไม่เคยมาเลยนะครับที่นี่ ขนาดอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมยังไม่เคยมาเลยนะครับ อืม อ่า ก็จะมีทางลงนะครับทางลงเดี๋ยวพาทางลง ดูเขาเล่นกันครับดูเขาเล่นกันครับ <laughs> ดูเขาเล่น นี่ครับหอดูดาวอ๋อเป็นไงเป็นไงครับ นี่ไม่รู้เวียนหัวไหม
เนี่ยทัวร์
ไม่ไม่เอาดีกว่า เวียนหัวไหมมันมันมันคือเครื่องอะไรอะ
เครื่องเล่นได้สนุก
ฮะ
โลกหมุนไง
อ๋อโลกหมุนเหรอ อ๋อเวลาโลกหมุนอะไรแบบนี้เหรอ
มั้ง
อ๋อ
โอ้เขาได้ซัด
เล่นสดที่ไหนอ่ะ
โอ้โห คนดูเยอะมากสามคน
เออคนดูเยอะมากสามล้านคน นี่คือชุดนักบินอวกาศครับ ใช่ไหม ชุดนักบินอวกาศใช่ไหมนี่
ไม่เป็นชุดของหนูเอง
อ๋อจริงเหรอ เอาไว้เที่ยวดาวอังคารใช่ไหม
นี่เดี๋ยวเขาเข้าไปสวมใส่ได้
จริงเหรอ เออชุดนักบินอวกาศ นี่ก็จะเป็นห้องครับเป็นห้องเป็นห้อง อืมเป็นห้องครับ อืม นี่คือโลกครับโลกโลกของเราครับ อืม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อืม เดินตามเหล่าบรรดาน้องๆครับผมก็ไม่เคยมาทีครับน้องน้องนี่น้องเป็นทำงานที่นี่เหรอ
ไม่ค่ะเรียน ไม่มา เที่ยว
อ๋อมาเที่ยวครับอ๋อน้องก็มาเที่ยวครับ
พี่มาจากไหนอ่ะ
มาส่งนักท่องเที่ยวมาเลครับ อืมนี่ก็จะเป็นข้างนอกครับข้างนอกอ๋อ เป็นไงเป็นไงครับ
นี่ไม่มีแบบ ไม่เมื่อก่อนเราอะไรไงรู้ไหมคือว่าอันนี้มันนักวะ
อันนี้นักว่า
<coughs> น้องก็น่ารักมากครับน้องเขาแต่ละคน
แต่น้ำมัน
นักศึกษาดีใจดีครับน่ารักครับ
เนี่ยเรื่องตอนนั้นมึงแบบตอนเด็ก
ลงไปแล้ว
ก็สร้าง ใหม่นะครับนู่นนักท่องเที่ยวของผม อ่าฮะ ยืนอยู่ครับเป็นชาวมาเลครับชาวมาเลครับ มาเลเซีย เป็นชาวมาเลเซียมาเลเซียโอ้ นี่ครับอืม <coughs> น้องมาหมุนในนี้ให้พี่หน่อยดิ อย่าแกล้งพี่นะแต่ว่า เดี๋ยวให้น้องเขามาหมุนครับเครื่องหมุนรอบโลกครับเออ
พี่เขียนแอดไว้ด้วยนะ ว่าบ้านพี่อยู่แถวไหนเดี๋ยวพี่ลืมทาง
เดี๋ยวเราถือกล้องให้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันหมุน
มันหมุนอะไรอ่ะ
หมุนรอบโลก
คนดูกี่คนอ่ะ
หลายคนแล้วมานี้ไลฟ์ทาง YouTube
โอ้
เดี๋ยวเราถือกล้องให้
ไลฟ์สด TikTok เร็วพี่ไลฟ์สด
ไม่เอาไม่เอา
หรือว่าจะถือกล้องเอง
นี่ทางนี้พี่
ไอ้กัสเอมี่
เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวMR.ZOOZOOจะลองเล่นดูนะครับ
อันนี้เป็นเหมือนกับไอ้ฟ้า
อย่าพูดคำหยาบ
อืม
อย่าพูดคำหยาบ ไปหมุนเร็ว
เอาก็ให้นักท่องเที่ยวเล่นก่อนเนอะโอ้เป็นไงไง
นี่นักท่องเที่ยวที่พามาเหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะลอง
น้องดูเร็วนี่นั่งแล้ว
ขึ้น อืมไม่เวียนหัวเท่าไหร่นะ
หมุนเลยต้องหมุนก่อน
เออพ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 อ
<laughs>
อันนี้คืออะไร
ไปเรื่อย
สอง
ฮะ
ไอโฟน ใส่ที่ หมุนหมุนเร็วๆเลยหมุนเร็วๆเลย
มันเร็วๆเลย ไอเฟียเร็วๆเลยแบบอันนั้นอะ ไอเฟียถือกองเลย
อ๋อเราจะไปรอบโลกกันเราจะไปรอบโลกกัน
มึงระวังนะมึงระวังเขาไว้นั่น
นี่ครับยานอวกาศที่จะไปรอบโลกครับไปทัวร์ดาวอังคาร ตอนนี้หมุนอยู่แล้ว ปอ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 โอ้ยเวียนหัวยังครับ โอ้
ไม่มีใครอยู่ได้เท่ากัน
โอ้ โอ้เวียนหัวยังครับ
ไม่มีใครอยู่ได้เท่า
ไอเฟีย
เบรกยัง
กัน
ก็
ไงครับเนี่ย เบรกยังไงครับ เวียนหัวจริงๆเลยครับ
มันหมุนเองค่ะ
พอพอพอ
ลงได้เลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวลงได้เลยค่ะ
นี่คือยานอวกาศที่จะไปดาวอังคาร
เขาเขาไม่ยึดที่
ลงตอนนี้ได้เลยค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ฮะเดินลงอยู่เย้
โอเคครับ เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับไปกันต่อครับ